เห็นไหมครับ กล้องส่ายหน้าตาม พร้อมกันกับตัว motion พร้อมกันในตัวนะโอเค Triple Network สวัสดีครับ มาถึงฟีเจอร์อื่นๆของตัว Aqara Hub G สาม นะครับผมที่จะนำเสนอในวันนี้นั่นก็คือตัวพวก Face Detection นะครับ รวมไปถึงการตั้งค่า Motion Detection แล้วก็ Human Detection หรือว่าเป็นหมาแมว <laughs> นะครับ จะ Detection อะไรก็แล้วแต่นะครับ ซึ่งเจ้าตัวกล้อง Camera Hub G สาม ตัวนี้นะมีลูกเล่นตรงนี้เพิ่มเติมเข้ามา ในส่วนของ Face Detection นั้นก็น่าสนใจตรงที่ว่ากล้องสามารถที่จะจดจำใบหน้านะครับ โดยวิธีการง่ายๆ คือเอารูปนะใส่เข้าไปในตัวแอปพลิเคชัน เสร็จแล้วตัวนี้ก็จะเขาเรียกว่าจำหน้าเราได้นะครับ รูปภาพเราได้นะครับ คนในครอบครัวใส่ชื่อเข้าไปเสร็จตั้งชื่อครับพอเวลามีการเดินผ่านหรือว่าลูกกลับมาจากโรงเรียนเงี้ยครับเดินผ่านกล้องปุ๊บอ่ะก็จะแจ้ง alert เตือนไปยังแอปพลิเคชันบนมือถือเรา แต่ว่าทีนี้ด้วยความที่ว่าเป็น gateway ด้วยตรงนี้เขาก็เพิ่มฟีเจอร์ในการที่จะใช้งานร่วมกันกับ accessory อื่นๆได้นะครับ โดยวันนี้เราจะลองใช้ตัว Mini Wireless Switch ตัวนี้นะฮะใช้เป็นกริ่งแบบไร้สายน่าน่าสนใจทีเดียว จริงๆ นอกจากเป็นกริ่งแล้วเดี๋ยวมันก็สามารถประยุกต์ไปใช้อย่างอื่นก็ได้ด้วยนะครับ หลายอย่างเลยทีเดียวเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ วันนี้ว่าวิธีการตั้งค่าที่ผมได้แจ้งไปเกริ่นไปก่อนหน้านี้เนี่ยนะครับทำงานกันยังไงบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ เริ่มจากการตั้งค่าพวก motion ต่างๆนะครับ ตัว detection ต่างๆ ของตัวกล้อง G สาม ตัวนี้ก่อนนะครับ วิธีการอ่านนี้เราก็เข้ามาที่แอป Aqara นะครับ แน่นอนก็เข้าไปที่ตัวกล้องปั๊บนี่โอเค ก็ไปเข้าที่เมนูตรงนี้จุดสามจุดตรงนี้ครับ แล้วก็เช่นเดิมไปที่ more setting นะครับ ทีนี้เราไปดูที่หัวข้อของ alert setting นะครับ ตรงนี้เห็นไหมครับ ตัวแรกคือ face detection เปิดการใช้งาน ตัวนี้คือเปิดการใช้งานนะครับ ก็คือจะเป็นลักษณะนี้ ตัวที่สองเนี่ยก็คือถ้าเปิดแล้วก็คือจะแจ้งเตือนไปที่ไปที่แอปพลิเคชันไหม แล้วก็แจ้งเตือนเสร็จจะบันทึกด้วยไหม ความถี่ในการที่จะตรวจสอบหมายถึงว่าเวลามีการเดินผ่านกล้องหรืออะไรพวกนี้ครับ ทุกๆ เท่าไหร่หนึ่งนาที Human Detection เปิดไหมอ่ะก็เปิด อันนี้คือแค่ไป enable นะครับผม จะ record ไหมถ้าคนเดินผ่านอ่ะก็เปิด สมมติว่าอยากให้ record ก็ record detect period นี่คือจริงๆคือช่วงเวลาเราก็ถือว่าเป็น ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แต่ถ้าใครบอกว่าอ่ะจะเอาแค่ช่วงกลางวันไม่มีคนอยู่บ้านช่วงนั้นก็พอ ถ้า detect แล้วก็บันทึกก็ได้ ก็
Okay.
คลิกเข้าไปตรงนี้นะครับ เลือก start time ก็ปรับเวลาที่เราต้องการได้นะครับ แล้วก็ end time ก็ปรับตามที่เราต้องการนะตรงนี้นะครับ cat dog detect จะเตือนไหม หรือว่าจะแค่ detect เฉยๆ motion detect อ่าทั้งหมดที่เวลา detection เนี่ยนะครับเขาจะเตือนแล้วก็บันทึก ถ้าเราเปิดให้บันทึกเนี่ย บันทึกไปที่ memory card นะครับผมตรงนี้ อันนี้กรณีถ้าเป็น Sound Detection คือง่ายๆว่าตรงที่บริเวณตั้งกล้องอยู่อาจจะเป็นห้องนอนลูกเนาะ ปกติจะเงียบสงบอยู่แล้วถ้าเวลาเขาหลับใช่ไหมครับ เราก็สามารถ adapt ใช้งานประยุกต์ใช้งาน ถ้าเราเปิดตัวนี้ถ้าลูกร้องแน่นอนมีเสียงเข้ามา ก็กล้องก็จะเตือน หรือว่าจะให้สำหรับผู้สูงอายุไว้คอยเรียกหรืออะไรก็แล้วแต่ครับไปประยุกต์ใช้งานได้ ตัวนี้แล้วก็ gesture detection เนี่ยตัวนี้จริงๆจะเป็นฟีเจอร์ใหม่เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันอีกทีเป็นลักษณะเหมือนท่าทางของมือที่เป็นสัญลักษณ์ต่างๆ ใช้ หนึ่ง มือหรือว่า สอง มือก็ตาม แต่ทีเนี้ยถ้าเปิดฟีเจอร์นี้ต้องบอกนิดนึงว่าพวกฟีเจอร์อื่นๆเนี่ย จะ Face หรือว่า Human เนี่ยนะครับจะถูกปิดการใช้งานไป
Okay.
อ่า ฉะนั้นตรงนี้เลยจะปิดไว้ก่อนเอาไว้ทีหลังเราจะมาดูตัวอื่นก่อน โอเค ตัว Face Detection เมื่อกี้เราเปิดแล้วใช่ไหมครับ แต่เราต้องไปที่ Face Management ด้วย นะครับ แล้วก็ add add อะไรคือ add รูปภาพตรงนี้นะครับ ด้านล่างเขาก็จะมีเขียนไว้นิดนึงว่าเวลาถ่ายรูปนะครับ กรุณาถ่ายให้เห็นชัดๆ อย่าให้เบลอถูกต้องไหมครับ แล้วก็ไม่สว่างเกินไป แล้วก็อย่าถ่ายด้านข้าง แน่นอนครับ เห็นด้านข้างก็คงไม่รู้ว่าเป็นใคร add ภาพก็คือกดเข้าไปตรงรูปกล้องนี้ จะเลือกว่าเป็น Take Photo หรือว่า Choose from Album ก็คือเลือกจากรูปภาพที่เราอาจจะมีถ่ายไว้แล้วก็ได้ ผมเลือกที่ Choose Photo นะครับ เวลาถ่ายนิดนึงอาจจะต้องให้เห็นประมาณตั้งแต่ช่วงหัวไหล่ขึ้นไป เดี๋ยวผมลอง ถนัดไม่ค่อยถนัดเซลฟี่ซะด้วยเนาะ อ่าลองดู นะครับ ตรงนี้ถ่ายเรียบร้อย ก็จะมาลากรูปนิดนึงว่าให้อยู่ตรงไหนตรงไหนอ่าลองดูว่ารูปนี้ผ่านไหม คือมันจะมีทั้งอัพผ่านแล้วก็อัพ ไม่ผ่านด้วยอ่ะ นะครับ แล้วก็ใส่ชื่ออ่าชื่อต๋ำ แล้วก็กด save อันนี้คือวิธีการที่จะ add เขาเรียกว่าโปรไฟล์รูปภาพของคนในครอบครัว เราก็ไปไล่ถ่ายรูปมาก่อนมานั่งจิ้มทีเดียวก็ได้ นะครับ ตรงนี้แล้วก็อัปโหลดเข้าไป ถ้าอัปโหลดผ่านนี่จะมีจำนวนวินาทีขึ้นมาประมาณอย่างเงี้ยครับ นับถอยหลัง แต่ถ้าไม่ผ่านสักพักมันเขาจะฟ้องว่า fail ก็แค่อัปโหลดใหม่นั่นเองเนี่ยเรียบร้อยแล้วขึ้นชื่อมา
Okay.
แค่นี้เองครับ ในส่วนของการ add ตัว face detection นะครับ แล้วก็ไปที่ สอง อย่างนะครับ face management นี่คือเอารูปภาพแล้วก็ใส่ชื่อไป แล้วก็ไปในส่วนของ alert ตรงนี้ตัว face detection นะครับ แค่นี้เองครับ ในส่วนของ face detection คือในแอปที่เวลาเขาเตือนเนี่ย คือจะเตือนออกมาเลยว่ามี human detection อยู่ หรือว่าเป็น face detect แล้วก็จะระบุชื่อขึ้นมาเลยว่าคนนี้กลับมาเรียบร้อยแล้วอ่านะครับ ทุกๆ หนึ่ง นาทีที่เราตั้งไว้ คือถ้า หนึ่ง นาทีเรายังอยู่หน้าตัวกล้องตัวนี้เนี่ย นะครับ เขาก็จะ เขาเรียกว่าเตือนอยู่ตลอดเวลานั่นเองอ่าโอเค โอเคนะครับ อันนี้ข้อมูลในส่วนของการตั้งค่า face detection อีกหนึ่งอันไหนๆก็เข้าตรงนี้แล้วนะครับ ก็เปิดเห็นไหมครับ จะมีติ๊กไว้อยู่ face detection เนี่ย โอเคเดี๋ยวผมให้ดูนิดนึง ผมไม่ชัวร์นะว่าจะเห็นไหม ปึ๊บ เห็นไหมครับ ตรง Aqara Camera Hub G สาม จะมีชื่อต่ำขึ้นมา ตัวแอป ถ้าเป็น Human Tracking เห็นไหมตัวนี้ถ้าเราเปิดฟีเจอร์นี้ Human Tracking ตรงนี้จะเป็นลักษณะว่ากล้องจะหมุนตามได้ เห็นไหมครับ กล้องส่ายหน้าตาม พร้อมกันกับตัว motion พร้อมกันในตัวนะโอเค ครับ เขาสามารถที่จะตามไปจนหลุดเฟรม แต่ว่านิดนึงนะครับ พอเวลาเขาหลุดไปเขาจะไม่ได้กลับมาที่เดิมเนาะนะครับ แต่ว่าถ้ามันมีการเตือน alert แจ้ง หรือว่า detect เจออะไรต่างๆเนี่ยเขาก็จะไปตรวจสอบอีกทีหนึ่ง โอเคนะครับสำหรับฟีเจอร์ตรงนี้ในส่วนของ Face Detection แล้วก็ในส่วนของ Motion Tracking ก็สามารถที่จะหมุนตามเวลามีอะไรเดินผ่านได้ ทีนี้เรามาดูกันต่อนะครับ อย่างที่บอกว่าเราจะทดลองใช้งานกันกับตัว Accessory ตัว Aqara Mini Wireless Switch ตัวนี้นะครับ ก่อนอื่นเลยเราก็จะต้อง add ตัว Accessory ตัวนี้เข้าไปก่อน เข้าไปที่แอปพลิเคชันนะครับ มันจะขึ้นหน้านี้หน้าแรกใช่ไหมแล้วก็กดบวก แล้วก็เลือกไปที่ Remote Control ครับ จะมีชื่อ Wireless Mini Switch อยู่ ไอที่เสียงอืดๆอืดๆเนี่ย ตัวนี้มันยัง detect อยู่ <laughs> นะครับ อ่ะ อีกทีหนึ่งพอเลือกตัวนี้ Wireless Mini Switch เขาก็จะระบุว่าจะไปเชื่อมเชื่อมกันกับตัว Gateway ตัวไหน ตัวอื่นตัวนี้เราออฟไลน์ไว้อยู่นะครับ ก็เลือกระบุตัว ให้กดปุ่มเล็กๆด้านบนอ่ะตอนนะตามรูปแหละ กดค้างเขาบอกให้กดค้าง More than ห้า วินาที อ่า accessory added success เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เลือกก็อยู่ห้องเดียวกันเนาะ ก็กด เรียบร้อยแล้วนะครับ วิธี add ตัว Mini Wireless Switch ของ Aqara ง่ายๆ แค่นี้เลยครับ การจะ add พวกนี้จะต้องมีตัว Gateway อยู่ในระบบด้วยนะครับจำเป็นจะต้องมี ทีนี้เราก็เลือกเข้าไปที่ตัว Wireless Mini Switch ตัวนี้นะครับ ก่อนนั้นนี้มีการผมมีทดสอบไปแล้ว ไอ้ที่ขึ้นเป็นแถบๆนั่นคือมีระบุว่ากดแบบ Single Click หรือว่า Double Click หรือว่ากดยาวนะครับ มันมีให้เลือกได้ สาม รูปแบบสำหรับตัว Mini Wireless Switch นะครับ ทีนี้ลองมาดู ตั้งค่าไปที่จุด สาม จุดนะครับ แล้วก็เลือก Automation ยังไม่มีอะไรอยู่ เราก็ไป Create if ก็คือถ้า ความหมายคือถ้า ทีนี้เราถ้ากดที่ Wireless Mini Switch หนึ่งครั้ง Single Click จะให้มันเกิดอะไรขึ้นนะครับ ก็กด Add หลังจากนั้น ไปที่ Aqara แล้วก็ Play Assign Ringtone จริงๆ Ringtone มันมีอันนี้มีมาให้อยู่แล้วนะครับ เรายังไม่สามารถที่จะเรียกเป็น Custom Ringtone เข้าไปได้ ไม่มีอ่าทดสอบเนี่ย จริงเสียงจะมีหลากหลายเสียงมาก <laughs> Ghost Call เนี่ยเห็นไหม Sniper เราอ๋อ Air Alert อ่า ทิ้งระเบิดกันเลยทีเดียวอ่าสมมุติว่าเราจะใช้เป็นกริ่งบ้านตึงดึง ขนมจีบซาลาเปาเพิ่มไหมคะ <laughs> ตึงดึงอ่าเพิ่มเสียงไหมอ่า ผมไม่ได้ยินเพิ่มได้อ่ะเพิ่มไม่สุดเลยอ่ะ นะ เพิ่มเสียงตรงนี้ได้ หลังจากนั้นเราก็กดโอเค นะครับ แล้วก็เซฟ ก็ตั้งชื่อก็ได้ว่าอันนี้เป็น automation แบบไหน ครับเอาผมทำเป็น default ไว้อย่างนี้แล้วกันนะครับ ก็กดโอเคเข้าไปเลยปั๊บก็จะขึ้นมานะครับ ทดสอบ กด นะครับ ตัวนี้มันใช้คลื่นสัญญาณ Zigbee นะครับนี่ Zigbee Signal เห็นไหมครับ จะมีตรงนี้สัญญาณจะค่อนคือจะดีมากแหละ good นะครับ ฉะนั้นก็คือสามารถที่จะไปติดหน้าบ้านเอาบ้านนะครับ ไม่ใช่แบบคนที่มีกับคฤหาสน์ใหญ่โตมโหฬารแล้วไปอยู่ไกลกันมากๆนะเพราะคลื่นพวกนี้มันทะลุทะลวงได้ดีแหละเพียงแต่ว่านะครับ ระยะรัศมีแบบ สามสิบถึงสี่สิบ เมตรมันยังได้อยู่อ่าโอเค เวลาไปติดตั้งก็อาจจะมาเช็คที่แอปพลิเคชันอีกทีก็ได้ครับ สัญญาณสัญญาณในส่วนของ Zigbee โอเคไหม นะครับ อีกที อ่า หรือหรือจะกดแบบสัญญาณเตือนภัยอ่ะสัญญาณเตือนภัย มีใครเข้ามาบ้านไม่รู้ตกใจอ่ากดเหมือนเดิมครับ ไปที่ if แล้วก็กด add กดเลือกที่ wireless ทีนี้เราบอกว่ากด double click หลังจากเรากด double click แล้ว จะเกิดอะไรขึ้นอ่าเข้าไปที่ Camera เหมือนเดิมทีนี้เราเปลี่ยนไปเป็น assign alarm sound อ่า เอาเป็นเสียงรถตำรวจเลยก็ได้นี่ตกใจเลยทีเดียวนะ แล้วก็เซฟ ผมเปลี่ยนนิดนึงอีกเป็น alarm แล้วกัน ก็จะขึ้นมาอีกหนึ่งอัน ทีนี้เราลอง กดหนึ่งทีก่อน ก็ยังเป็น ใช่ไหมครับ ทีนี้เรากดสองที เป็นสัญญาณกันขโมยขึ้นมาเลยทีเดียวนะครับ เสียงกระหนวกหูใช้ได้เหรอครับ นี่ ก็ ประมาณนี้อันนี้คือประยุกต์ใช้งานจริงๆ ลูกเล่นยังสามารถดัดแปลงอะไรได้เยอะจริงๆมันมีให้เลือกว่าให้กดยาวๆก็ได้ คือไม่ได้ใช้งานร่วมกันแกะเฉพาะแค่ตัวนี้ครับ accessory ตัวอื่น สมมุติว่าเสียงเมื่อสักครู่นี้เราอาจจะบอกว่าไปใช้กับตัว accessory ที่เป็น motion motion ที่ตรวจจับความเคลื่อนไหว หรือว่าเป็นตัว door window sensor ที่เราติดไว้ตรงประตู ประตูนี้ปกติจะต้องไม่เปิด แต่ถ้าเปิดขึ้นมาเมื่อไหร่ก็ให้กล้องตัวนี้ดังก็ได้นะครับ เป็นยังไงบ้าง ถ้าใครมีคำถามหรือว่าต้องการให้ทดสอบอุปกรณ์ว่าทำแบบนั้นแบบนี้ได้ไหมยังไงก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับ ที่ใต้โพสต์เลยก็ได้นะครับ หรือจะใต้คลิปนี้ก็ได้นะครับ ผมยินดีเลยนะครับ และเดี๋ยวยังมีอีกยังไม่หมดเพียงแค่นี้สำหรับเจ้าตัวนี้ยังทำอะไรได้อีกเยอะทีเดียวนะครับ ไว้กลับมาพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ คลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ